บรรยากาศฝนตกจังซี่ครับพี่น้องครับ แกงอ่อมหมูสามชั้นใส่ผักอิเลิศฮ้อนๆ เข้ากันอ่ำลำครับพี่น้อง คันว่าผมตั๋ว ลองมึงเด้อครับพี่น้องอ่ำลำ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่อง แอมมี่&โกมิน Family ครับผมมื้อนี้โกมินมีเมนูมาอำลำคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้โกมินสิเฮ็ดแกงอ่อมหมูสามชั้นใส่ผักอิเลิศครับพี่น้องครับ เดี๋ยวโกมินสิพาไปเบิ่ง วัตถุดิบ ขั้นตอนการแกงอ่อมหมูสามชั้นใส่ผักอิเลิศครับพี่น้อง ไปเลย ครับผมนี่ครับ วัตถุดิบของเฮาในมื้อนี้ครับพี่น้องครับ สิมีเครื่องแกงครับผมพริกแห้ง หอมแดง กระเทียมตะไคร้แล้วก็ข่านะครับเนาะ จะมีหมูสามชั้น หั่นพอดีคำครับ
Okay.
เป็นผักครับ ผักอิเลิศครับ ผักอิเลิศหรือใบชะพูเฮานี่แหละครับ เป็นผักชีลาว ใบมะกรูดหอมต้นครับหอมต้น เตรียมพร้อมแล้วครับ วัตถุดิบพร้อมแล้วเฮาไปเบิ่งวิธีทำกันเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวโกมินสิเอาพริกแห้ง ข่าตะไคร้ลงตำร่วมกันก่อนครับพี่น้องครับ ตำจนละเอียดหมดแล้วครับพี่น้อง มันหอมครับหอมหอม ดับกลิ่นคาวไปเลยครับ เป็นเมนูอีกเมนูครับหนึ่งครับที่เฮ็ดง่ายๆครับ เฮ็ดกินเองสบายๆ เมนูพื้นบ้าน วิถีแบบบ้านๆของโกมินครับ แกงเฮาละเอียดได้ที่แล้วครับพี่น้องครับเอาหอมแดงลงครับ หอมแดงตำพอแตกหน่อยๆครับ อย่าให้มันละเอียดหลาย เดี๋ยวโกมินจะเอาเครื่องแกงลงมา คั่วกับหมูสามชั้นที่เราเตรียมไว้ครับพี่น้องครับ รอ กระทะฮ้อนจักหน่อยครับ บรรยากาศมื้อนี้ครับฝนตกลิ้นอีกแล้วครับพี่น้องครับ ช่วงนี้พายุเข้ากันรักษาสุขภาพกันนะครับพี่น้องเดินทางไปใส่มาใส่ก็ได้ ระมัดระวังครับเตรียมอุปกรณ์ป้องกันฝนให้ ดีครับ เช็ครถเช็ค ล่าให้เรียบร้อยครับพี่น้องครับ
I love you.
กระทะฮ้อนแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวโกมินจะเอาหมูสามชั้นลงไปขั่วครับเครื่องแกงเฮาครับผม กินหอมๆครับยั่วๆครับ โอ้อยากให้พี่น้องได้กินเด้เนาะ เสียงฝนดังก็รบกวนเลยนะครับ เริ่มตกแห้งแล้วครับ ขวดจักหน่อยเดี๋ยวเอาน้ำหยอดจักหน่อยครับพี่น้อง เพื่อไว้มันติดกระทะครับ เติมน้ำจักหน่อยครับพี่น้องแล้วก็ปลาแดกหยอดจักหน่อยก่อนเด้อครับเด้อ ใส่หลายมันสิเข้มครับ
Okay.
ตอนนี้ โกมินก็สิขั่วไปเรื่อยๆครับให้หมูสุกจักหน่อยก่อนครับ เดี๋ยว เราจังสิมาปรุงรสกันครับ รสชาติอำลำอำลำคือเก่าครับ พอหมูสุกแล้วครับเดี๋ยวโกมินสิปรุงรสครับพี่น้องครับ ปรุงรสชาติตามที่เราต้องการเลยครับ เติมน้ำก่อนนะครับ โกมินปรุงรสเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เอาผักลงไปเลยครับพี่น้องครับ โอ้หอมหอมผักอิเลิศครับพี่น้อง น้ำนี่อย่าเติมหลายเลยนะครับ เฮาเฮ็ดแกงอ่อมครับเฮาบ่แม่นเฮ็ดเฮาบ่ได้เฮ็ดต้มครับเป็นเฮ็ดต้มนี่จะใส่น้ำหลายๆอันนี้แกงอ่อม ใส่พอเอาเจาะครับ พอเอาเจาะนี่ครับมันแซ่บๆครับพี่น้อง พอผักลวกจักหน่อยเราก็ปิดไฟครับพี่น้อง อย่าต้มโดนครับอย่าแกงโดน ผักมันสิเปื่อย ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ แกงอ่อมหมูสามชั้นใส่ใบอิเลิศ หอมๆครับหอมผักอิเลิศครับ เดี๋ยวไปตักใส่ถ้วยกันเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง แกงอ่อมหมูสามชั้นใส่ผักอิเลิศครับ กินร้อนๆครับพี่น้องจังสิแซ่บมาอำลำน้ำกันครับพี่น้องครับ โกมินก็ขอฝากช่องแอมมี่&โกมิน Family ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยครับพี่น้อง บัดที่นี่โกมินขอโทรไปอำลำกันนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ